สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจศิริ เมืองสุวรรณค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ The Cocktail Chemistry หรือ The Cocktail Chemistry of the Mojito หรือสารประกอบเคมีของ Mojito นะคะ ค็อกเทล Mojito นะคะ ประกอบไปด้วยเหล้ารัม มิ้นท์ น้ำมะนาว และน้ำตาลทรายแดงค่ะ โดยเหล้ารัมนะคะ จะมีส่วนประกอบของเอทานอลนะคะ และยังมีสารประกอบต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มรสชาตินะคะ และประกอบไปด้วยเอสเทอร์ที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ และยังมีการหยดกลิ่นผลไม้ต่างๆนะคะ เพื่อในการดื่มในของแอลกอฮอล์ Mojito ทำให้เราได้กลิ่นหอมอ่อนๆของผลไม้นั่นเองค่ะ มิ้นท์นะคะ หรือใบสะระแหน่นะคะ สารประกอบหลักของมิ้นท์นะคะ คือไอโซเมอร์ของคาโวนค่ะ ที่ทำให้กลิ่นมิ้นท์เรานั้นโดดเด่นขึ้นมา และยังมีมิลาโมนินนะคะ ที่ยังไม่พบในทั่วไปในผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักมิลาโมนินนะคะ มิลาโมนินคือโมโนเทอร์พีนอยด์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้กลิ่นนะคะ คล้ายกับมะนาวค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะพบในพวกส้มอะไรเป็นที่เป็นผลไม้เกี่ยวกับตระกูลเปรี้ยวนะคะ ต่อไปนะคะคือน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวนะคะมีความเป็นกรดสูง และยังมีน้ำตาลที่ต่ำกว่านะเลมอนอีกนะคะ และกรดหลักของน้ำมะนาวคือกรดซิตริกนะคะ นอกจากนี้น้ำมะนาวนะคะยังมีกลิ่นที่หอมค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงเป็นโพลิเมอร์ของเมลาโมนินที่ทำให้น้ำตาลนั้นเกิดสีแดง และยังมีปฏิกิริยาของเมลาที่ทำให้สารประกอบอื่นๆนะคะ ช่วยเอื้อต่อการเกิดน้ำตาลทรายแดง คนอาจจะยังไม่รู้จักเมลาโทนินนะคะ เมลาโทนินคือฮอร์โมนชนิดหนึ่งค่ะ ที่ช่วยกับตาลของเราจะเป็นออกสีขาวๆใช่ไหมคะ พอเกิดปฏิกิริยาเนี้ยทำให้น้ำตาลเกิดเป็นสีแดงค่ะ ปฏิกิริยาเมลาสนะคะ เป็นปฏิกิริยาที่อยู่ระหว่างกรดอะมิโนและน้ำตาลนะคะ ที่มีความร้อนเป็นตัวเร่งค่ะ จบแล้วค่ะสารประกอบเคมีในค็อกเทล Mojito นะคะ จะมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่น้อยกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วไปนะคะ แต่ก็ยังเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ฉะนั้นทุกคนที่อยากลองดื่มแอลกอฮอล์หรืออยากลองเริ่มต้นด้วยค็อกเทลควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสมกับตัวเอง และไม่ขาดสติจนเกินไปค่ะ นี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ